โอเด้นอ ผู้ฮักผัดเอาไว้หลัง ผู้ซังเอาไว้ข้างหน้า หาปลามาป้อนหมาม ผัดผู้ฮักกะดอกกะเดี้ย หายหน้าลับแลแท้นอ ก็ขอสวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับเพจฮักผญาคำคมนะครับ วันนี้ก็อยู่ทุ่งนาเหมือนเดิมครับ ทุ่งนารอรถมาเกี่ยวนะครับ รู้สึกว่าข้าวจะงอมหมดแล้ว แต่รถเกี่ยวก็ยังไม่มาอยู่นะครับ สุดท้ายก็ คงจะไม่ได้เกี่ยวนะครับ ก็รอไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งรอไปก็นึกถึงผญาครูบาอาจารย์ที่ได้ยินมา ก็นึกจะพูดให้ฟังว่า นะครับ ซึ่งขึ้นบทแรกก็บอกว่า ผู้ฮักเอาไว้หลังนะครับ ผู้ซังเอาไว้หน้า หาปลามาป้อนมาร หรือพูดง่ายๆว่าคำว่าเอาไว้หลังนี่ก็คือว่า เมื่อเจออันตรายต่างๆนะครับ คนที่ตัวเองรักเนี่ยก็ต้องเอาไว้ข้างหลังแล้วก็บังไว้นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นอันตราย นะครับ ส่วนคนซังก็ เอาให้อยู่ด้านหน้าประมาณนี้นะครับ ซึ่งบางอย่างก็มีสัตว์ประเภทหนึ่งนะครับ ให้สังเกตดูว่า ลิงนี่ถ้าลูกมันเนี่ยตัวไหนเนี่ย ที่มันรักเนี่ยครับ มันก็จะเอาไว้ข้างหลังนะครับ ส่วนตัวที่มันชังเนี่ย มันก็จะเอาไว้ข้างหน้า เวลามันกระโดดโลดเต้นไปสิ่งที่กีดขวางนะครับ กีดขวางก็จะ แย่ก็ แทงตัวที่อยู่ข้างหน้านะครับ แต่ลืมไปคิดว่าไอ้ตัวข้างหน้านี่ได้ประสบการณ์นะครับ เพราะมันจะหากินเองโดยธรรมชาตินะครับ มันจะหลบจริตของมันเอง มันจะ หักใบไม้เองอะไรเอง จับลูกไม้เองโดยที่ไม่ ต้องอาศัยพ่อแม่นะครับ เพียงแค่เกาะอยู่อย่างนั้น แต่ตัวหลังนี่ก็คือรอพ่อแม่อย่างเดียวนะ สุดท้าย คนที่มีประสบการณ์ก็คือตัวอยู่ข้างหน้านะครับ แต่อย่างไรก็ตามบทสุดท้ายบอกว่า พัดผู้ฮักกระดอกกระเดี้ย ตาหายหน้าลับแล ก็คิดว่าตัวตัวคนที่ตัวเองปกป้องนั้นนะครับ ว่าจะดูแลเจ็บป่วยเจ็บไข้อะไรนะครับ หวังไว้มากอะไรไว้มาก แต่สุดท้ายนะครับ คนที่ดูแลแท้ๆก็คือคนที่ตัวเองไม่ได้คาดหวัง แต่คนที่ตัวเองคาดหวังจริงๆกับไม่ได้ดูแลนะครับ ก็หายหน้าไปไม่กลับมานะครับ ความหมายก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ขอฝากไว้นะครับ ให้พิจารณาร่วมกันนะครับ เป็นกรณีศึกษานะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับ ในเกล้ากับผมที่มีสติปัญญาน้อยนิดนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับผม